อืมๆสวัสดีเจ้าพวกมนุษย์ เจอกันอีกแล้วนะ เมื่อกี้ฉัน ไปหาอะไรมาให้พวกเจ้าลิ้มลองน่ะ อืมๆดูกันไม่ผิดหรอก ไอ้เจ้าตัวนี้น่ะ เป็น BlackStarCopperGold หนังดำมุกทองน่ะ ใครจะเรียกเป็นสีเทาสีเงิน อันนี้ก็แล้วแต่พวกนาย <laughs> เสียงแผ่วเสียงแผ่ว อ่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาละเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นตัวผู้ไซส์ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า โดยประมาณ อายุสี่เดือน เป็นปลาชุดใหม่ ดาวรุ่งพุ่งแรงยังไงล่ะ <laughs> เจ้าตัวนี้ไม่ธรรมดา ราคาจะสูงหน่อย ใครที่สนใจตัวเมียแล้วก็ เดี๋ยวฉันจะแถมไปให้นะ ไม่ต้องกังวล เอาไปเข้ากันได้ ส่วนใครคิดจะตีถีบ ถางเลือดแล้วก็ ไม่มีปัญหา เอาไปเข้ากันกับพวก Red Galaxy Yellow Galaxy Nemo Galaxy อันที่มันเป็นซีซี่เป็น Copper นะลองเข้ากันดู พวกนายอาจจะสงสัย ว่าเจ้าตัวข้างหลังนั่นน่ะเป็นตัวอะไรกันแน่ ฉันจะบอกให้นะ ฉันเอา ไอ้ BlackStarCopperGold นี่แหละ ไปเข้ากับ Copper Star Tail ผลสรุปออกมา ลูกย้อนกลับไปเป็นโค้ยน่ะ แต่ก็มีบางตัวที่เปิดแดง ลอกให้เป็นหนังสีแดง ก็คือตัวข้างหลังนั่นแหละ มีออกมาไม่กี่ตัวหรอก มีมุก หางของเขาเป็น Star Tail น่ะ ถ้าใครติดตามอยู่ก็จะรู้ ว่าเป็นตัวไหนกันแน่ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะ มันเป็นอีกตัวหนึ่ง อ่า ก็ตามนี้ เออ ช่องทางการติดต่อแล้วก็ตามช่องทางที่ทิ้งไว้ ทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ ดีไลน์ ส่วนใครที่มีทรัพย์สินก็วางเอาไว้ แล้วก็เอาปลาไป เอาละแยกย้ายกันได้ละ
สวัสดีเด็กๆ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ตาด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตานะนะหลานๆโอ้ย
แฮมชอบกดไลค์ ไม่ชอบกดแชร์ ถ้าถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำปลาและคลิปต่อๆไปด้วยนะ
โอส กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งล่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และปลาสวยๆจากช่องชิวเบต้า
เฮ้ยเฮ้ยใครยังไม่ทำตามนะฮะทำตามเดี๋ยวนี้นะนะเฟ้ยอย่าให้รู้นะเฮ้ย
อืมๆเมื่อกี้มัน มีคนยังไม่ทำตามอย่างนั้นเหรอ?